จากที่หลาย ๆ คนมีข้อสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามานะครับว่าเอ๊ะรถที่ใช้งานอยู่เนี่ยครบหมด warranty แล้วมีระยะการใช้งานที่กิโลเยอะพอสมควร อยากได้ทางเลือกครับว่าเราจะหาตัวศูนย์บริการ quick service หรือว่าบริการซ่อมแซมแบบทางเลือกนอกจากตัวศูนย์ที่ใช้อยู่เนี่ยการที่จะเลือกหรือว่าใช้บริการควรจะดูที่จุดไหนบ้าง ในวันนี้ครับเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของศูนย์บริการ ACDelco Service Center กับผู้ให้บริการที่ใช้ชิ้นส่วนชุดอุปกรณ์อะไหล่และก็ขั้นตอนการ service ที่เทียบได้กับศูนย์บริการรถยนต์เลย ซึ่งมีหลายจุดครับที่น่าสนใจ ซึ่งคราวนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูในทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาในพื้นที่ของศูนย์บริการนี้กันเลยครับ แล้วก็ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาพบกับเจ้าของสถานที่เลยของ ACDelco Service Center ที่นี่นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณเก่งอยู่ด้วยงั้นมาพบกันเลยครับ สวัสดีครับ เก่งครับอ๋อโอ้โห
สวัสดีครับคุณมิตรสวัสดีครับ
ผมจังหวะดีมากเลยครับ มาคราวนี้มีติดช่วงแข่งขันอยู่ด้วยครับช่วงนี้เห็นมาดูเตรียมทำรถ
ก็อยู่ในช่วงครับอยู่ในช่วงแข่งขัน
ผมเดินไล่มาจากทางด้านหน้าตรงส่วนของ service
ครับ
คราวนี้อยากให้ คุณเก่งช่วยเล่าในเรื่องของประวัติความเป็นมานิดนึงครับว่า จาก จุดเริ่มต้นที่มาทำ ACDelco Service Center ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้
ก็เล่าย้อนไปนิดนึงเราก็เริ่มจากการเป็น ศูนย์บริการมาตรฐานมาก่อน
ครับ
ครับเราเป็นโชว์รูมที่ขายรถยนต์
ครับ
แล้วก็ต่อยอดมาจากโชว์รูมก็คือมาทำเป็น ACDelco Service Center
ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้ตอนช่วงเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยครับ จาก รับงานแล้วก็ทำเป็นศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานพอปรับแล้วก็ตัดสินใจมาเป็น ACDelco อันนี้ ตัดสินใจไงฮะ
เราเลือกเพราะว่า ACDelco เองเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านการผลิตอะไหล่เนี่ย มาเป็น100 ปีแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
support แบรนด์ดังๆทั่วโลกเราก็ตัดสินใจว่า ACDelco เองเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็คุณภาพของสินค้าที่สามารถจะรองรับตลาดได้ดีก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเข้ามาตลาดนี้แล้วก็อยากจะทำรถแบรนด์อื่นๆมากขึ้น
แสดงว่าตัว ACDelco ที่เป็นผู้ผลิตตัวชุด part แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยรองรับตัวแบรนด์แล้วก็รุ่นยี่ห้อรถที่หลากหลาย
ผมว่าเกิน 80% ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ได้หมดญี่ปุ่น
ครับใน ญี่ปุ่นได้ยุโรปได้
ยุโรป อเมริกา
ได้ครับ
อ๋ออเมริกาก็เป็นบ้านเกิดเขาอยู่แล้วนะ
ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มในส่วนของตัวยาง
ครับ
เข้ามาเสริมนะครับ
เพราะนั้นก็จริงๆแล้วพอผู้ใช้งานใช้จนหมดรับประกัน
ครับ
ทางเลือกกับการมองหา
ครับ
ตัวชุดอุปกรณ์ที่จะเลือกใช้ใส่รถยนต์ ก็ควรจะต้องเลือกตัวแบรนด์หรือว่าตัวขั้นตอนการบริการที่เป็นมาตรฐานในแบบที่
ใกล้
เหมือนกับศูนย์
ครับศูนย์บริการ
บริการอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมอยากให้พาไปดูขั้นตอนแล้วก็จุด service นิดนึง
ได้เลยครับยินดีครับเดี๋ยวพาไปครับครับ
ได้ครับ ทางด้านหน้านะ ครับ ก็คือพอลูกค้ามาจริงก็จะเริ่มต้นในขั้นตอนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับห้องนี้ก็จะเป็นเรียกว่าห้องรับรถนะครับก็จะมี
ครับ
SA คือ Service Advisor ที่ปรึกษาด้านบริการ
ครับ
ขั้นตอนก็จะเหมือนกับศูนย์บริการมาตรฐาน
ฮะ
ก็ SA ก็จะออกไปรับรถสอบถามความต้องการบริการ ว่าต้องการบริการด้านใดบ้างเสร็จแล้วก็จะพาลูกค้าเข้ามาที่ห้องเพื่อจะมาสรุปเรื่องของค่าใช้จ่ายระยะเวลาลูกค้าเองก็จะมีห้องพักรับรองอยู่ด้านบน
ครับ
ในขั้นตอนต่อมาก็สมมติว่าถ้าทางช่างตรวจสอบแล้ว เกิดมีความบกพร่องหรือมีความน่าจะเป็น ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆภายในก็จะนำเสนอให้ SA ก็จะต้องขึ้นไปเสนอลูกค้าก่อนว่าตรวจพบข้อบกพร่องหรือใกล้จะบกพร่อง
อืม ครับ
ก็จะนำเสนอลูกค้าลูกค้าก็ตัดสินใจหรือถ้ายังไม่ทำ เราอาจจะมีการนัดหมายในรอบต่อไปนะครับว่า
อืม
ก็จะมีทีมของลูกค้าสัมพันธ์
ครับ
ก็จะคอยรับนัดหมายด้วยส่วนหนึ่งก็จะเป็นใช้กลุ่มงานแบบเดียวกับศูนย์บริการ
ถ้าเปรียบเทียบความสามารถฝีมือช่าง
ฝีมือช่างเราบอกได้เลยว่าเราผ่านมาตรฐานของศูนย์บริการที่เป็นศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานมาแล้วช่างเองได้รับการอบรมแล้วการฝึกมาประสบการณ์ค่อนข้างยาวนานแล้วครับ เพราะเราเปิดศูนย์มาเนี่ยประมาณ20 ปีแล้ว นะครับแล้วก็มาต่อยอด ACDelco เนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าช่างของเรามีความพร้อมมีความสามารถเรียกว่าเทียบเท่าศูนย์บริการมาตรฐานได้เลยแต่ราคาเนี่ยเราไม่ได้ทำเท่าศูนย์แล้วเราราคาลดลงมานะครับส่วนในส่วนของราคาที่ไม่ต้องห่วง
ครับ อืม
อันดับ2เลยที่อยากจะเรียนก็คือส่วนใหญ่เจ้าของรถจะรักรถศูนย์บริการเองก็เข้าใจในจุดนี้ขั้นตอนต่างๆเราก็จะทำเหมือนศูนย์บริการก็คือการปกป้องในตัวรถไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าคลุมเบาะคลุมพวงมาลัยผ้าคลุมแก้มในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือเองนะครับความสะอาดเราจะใส่ใจเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็จะให้มั่นใจได้ว่าศูนย์บริการของเราในมาตรฐานระดับศูนย์รถยนต์เลยนะครับ
ถ้าเกิดเป็นคนที่จะใช้บริการแบบถึงรอบระยะคนก็คิดแค่ว่าก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็น่าจะเหมือนกัน
ต้องเข้ามาครับว่าไม่เหมือนแน่นอน นะครับ อันดับแรกเลยเรื่องความสะอาดครับซึ่งเราให้ความสำคัญนะครับในส่วนของสถานที่เองในส่วนของอุปกรณ์การทำงานในส่วนของตัวของบุคลากรด้วย
ข้างนอกนี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกับวิธีการที่
ได้เลยครับ
ฝ่ายช่างเขา service กันจริงๆเลยได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ ได้ครับ
อ๋อพอเราเข้ามาในโซนนี้ก็จะมีส่วนของที่เป็น part
ครับก็จะมี display ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็มีพวกไส้กรองแบตเตอรี่เคมีภัณฑ์และปัดน้ำฝน แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือเป็นส่วนของยางรถ
มุมนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ service เกี่ยวกับ ชุดหลังจากที่ซ่อมแซมชุดช่วงล่างแล้ว
ครับส่วนของตั้งศูนย์ส่งล้อนะครับ
ครับถ้าไม่มีเครื่องของตัวเองบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปหลายๆที่เนี่ยเขารับทำแต่ว่าต้องออกไปตั้งอีกที่หนึ่ง
ข้างนอกใช่ครับ
ในส่วนของงาน service ส่วนอื่นๆในช่องซ่อมมีการแยกโซนเป็นไงบ้างครับ
แบ่งโซนนะครับก็จะมีส่วนของ fast moving
ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับภายใน30นาทีแล้วก็จะแบ่งช่องไว้เป็นนะครับเป็นช่องจอด
อือฮึ
นะครับสำหรับลูกค้า fast
ครับ
ส่วน ซ่อมหนักนะครับก็จะขยับเข้าไปด้านในนะครับ
ก็แยกกันซึ่งลูกค้าที่มารับบริการก็นั่งอยู่บนห้องรับรอง
ครับอยู่ชั้น2 นะครับแต่ว่าจะมองเห็น
อ่าฮะ
การทำงานของช่างเองแล้วก็ การปฏิบัติงานขั้นตอนการทำงานต่างๆลูกค้าก็สามารถที่จะนั่งชมได้
ครับ อ๋อ
ครับ
จริงๆเป็นเหมือนรูปแบบของศูนย์บริการมาตรฐานเลยนะที่ห้องรับรองสามารถดูการซ่อมแซมบริการได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ในส่วนของตัวขั้นตอนกับพื้นที่ซ่อมทางด้านใน ขอเดินดูด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ถ้าแบบนี้เนี่ยขั้นตอนมาตรฐานครับในการที่จะเริ่มต้น service อย่างยกตัวอย่างข้างหลังนี้เขากำลัง ทำอะไรครับ
จะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
ครับถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ขั้นตอนก็จะต้องมีการ protection ตัวรถนะครับ
นี่คือต้องเริ่มทำความสะอาดก่อนเลยด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับก่อนที่จะถ่ายก็คือกันพวกความสกปรกขี้ฝุ่นพวกนี้จะลงไปในตัวเราเปิดฝาน้ำมันเครื่องมาทำความสะอาดก่อน
ครับ อ๋อ พอหลังจากทำความสะอาดแล้วเริ่มการเปลี่ยนถ่าย ตัวอุปกรณ์ตัวไส้กรองแบบนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ตรงกับรุ่นรถ
ใช่ครับตัวอุปกรณ์ที่ใช้ถอด นะครับจะต้องตรงรุ่นครับเพื่อถอดไส้กรองออกมาแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไปตามของการออกแบบเครื่องยนต์
อืม อือฮึ
ครับแต่ก็จะมีนำเสนอในส่วนตรงนี้ครับ ก็จะมี ตัว Crankcase Cleaner
ครับ
ก็คือเป็นน้ำยาที่ทำความสะอาดภายใน
ครับ
ตัวนี้เราจะใช้ในกรณีที่รถที่มีไมเลจพอสมควร
อือฮึ
มันจะช่วยที่จะ ชำระล้างในสิ่งสกปรกในชิ้นส่วนด้านในเราก็เทเข้าไปแล้วก็คือติดเครื่องทิ้งไว้ warm up ประมาณ 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้มันชำระล้างไอ้พวกคราบยางเหนียวของน้ำมันเครื่องเดิมครับ มันจะไหลรวมลงมาที่ก้นแข้งแล้วก็ถ่ายออก
อืม
เขาจะทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันต้องการความร้อนจากน้ำมันเครื่องด้วย เพื่อจะสร้างทำปฏิกิริยาให้มันชำระล้างสิ่งสกปรกลงมาได้ดีขึ้น
อืม อ่า
ถ้าเครื่องเย็นใส่อาจจะเห็นผลน้อย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือ การที่เอาตัวน้ำมันที่เรียกว่า flushing oil เนี่ยมันเป็นน้ำมันแบบ light oil ใสๆธรรมดา
ครับ
สารเข้มข้นในการชาล้างมันก็จะไม่เท่ากับตัว crankcase cleaner อันนี้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ใช้ผสมกับน้ำมันเดิมได้เลยแล้วถ่ายทีเดียวเลยด้วย
ใช่ครับถ่ายเดียวก็ลดขั้นตอน
อือฮึ
ลดระยะเวลาลงไม่ต้องใช้เวลาเพิ่ม
อือฮึ
ครับผม
อืมส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ นอกจากเลือกน้ำมันเครื่องตรงเบอร์มีประสิทธิภาพใช้ได้นานปกป้องได้ดีแล้วอะไอ้ไส้กรองนี่ตัวสำคัญเลยนะ
สำคัญมากครับ
เพราะน้ำมันเครื่องยิ่งใช้ได้นานแต่ไส้กรองถ้าเกิดมันปลอมหรือว่าไส้กรองไม่ได้มาตรฐานจริงๆเนี่ย
ครับ
บางทีมันแหลกมันเละมันตันก่อนที่
ครับ
น้ำมันเครื่องจะเสื่อมสภาพอีก
ครับอันนั้นก็จะกลายเป็นสร้างปัญหาให้กับเครื่องยนต์ได้ทำความเสียหายได้ครับเพราะตัวไส้กรองเป็นกระดาษ
อืม อือฮึ
ถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันมีโอกาสที่ไปอุดตันที่ปั๊มน้ำมันเครื่อง
อืม
พอไปอุดตันเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่สามารถโฟลว์ขึ้นมาเลี้ยง ชิ้นส่วนในห้องเครื่องได้
อือฮึ
ก็จะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็คือความเสียหายเกิดขึ้นในเครื่องยนต์
ผู้ใช้บางคนไม่รู้แล้วก็เลือกเอาแบบเอาแค่ง่ายเอาแค่ใกล้หรือว่าของแบบรู้สึกว่าราคาถูกพอไส้กรอง ไส้ภายในที่เป็นตัวส่วนกรองถ้ามันตัน มันก็จะพาร์ทใส่ใบพัดวาล์วไว้
ใช่ครับ
คือน้ำมันเครื่องผ่านกรองไม่ได้แล้วมันยุ่ยไปแล้วเท่ากับว่าเขาใช้รถต่อโดยที่ไม่เหมือนไม่มีกรอง
ครับ ใช่ครับ
เพราะน้ำมันมันก็จะผ่านใบพัดวาล์วที่เป็น safety
ใช่
โอ้โหแบบนี้สึกหรอสูง
สูงมากครับ
แล้วก็มันมีโอกาสทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ได้ด้วย
ใช่ครับ ก็อาจจะไม่เห็นผลในครั้งเดียวแต่ระยะยาวเนี่ยเราใช้รถคันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง 4-5 ปี
ครับ
6 ปี 7 ปีมันจะไปส่งผลระยะสุดท้ายเนี่ยครับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์มันจะลดลง
อืม อื
ครับกินเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้น
ม ครับ
สึกหรอมากขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
โอ้พอผมมาเห็นในขั้นตอนละเอียดแบบนี้แล้วทำให้เห็นเลยนะครับว่ารายละเอียดปลีกย่อยในส่วนที่แตกต่างเนี่ยมันมีผลแล้วก็ช่วยทำให้ตัวผู้ใช้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดผลกระทบต่อการซ่อม service ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆถ่ายน้ำมันเครื่องทำที่ไหนก็ได้
ครับ
โอ้แต่ถ้าเกิดทำถูกมาตรฐานแล้วก็ขั้นตอนครบแบบนี้แล้วแตกต่างนะ
ครับมีรายละเอียดของการทำงานนะ ครับผม
โอ้โหมาถึงโซนนี้เดี๋ยวผมคงจะต้องขอสำรวจอีกพักใหญ่เลยครับ
ได้เลยครับ
<laughs> อยู่กับนี่รถวัยรุ่นยุโรป <laughs> ตอนนี้รายการแข่งขันที่ลงอยู่ก็เป็นแรลลี่ผมเห็นมีไปทางเรียบด้วย
ครับ มีไปบ้างครับทางเรียบ
ครับ
ครับแรลลี่ก็จะมีรายการ RAAT ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ ครับ
หนึ่งรายการ
อยากให้คุณเก่งฝากถึง ACDelco Service Center ที่จังหวัดลพบุรีหน่อยครับ
ครับก็อยากจะฝากแฟนๆรายการนะครับแล้วก็
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็ ACDelco Service Center ของเราก็ มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศครับของผมก็คือสาขาลพบุรีนะครับตั้งอยู่อำเภอเมืองครับติดถนนพหลโยธินเลยนะครับก็จะมี ติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับ ACDelco PR Auto ครับผม
ครับ แล้วแบบนี้สำหรับแฟนๆรายการผมสนใจจะมา service นะฮะมี
อ๋อยินดีเลยครับเรามีของพิเศษมอบให้ถ้ามาจากรายการนะครับถ้าชมรายการแล้วมาใช้บริการ
ครับ
ทุกที่เลยครับมีครับ
แค่บอกว่ามาจากขับซ่าอย่างเงี้ยนะฮะ
มาจากขับซ่าครับแล้วก็มาใช้บริการที่ ACDelco Service Center มีของพิเศษให้ครับ
ครับ ไหนอะครับ
นี่นะครับ
อ๋อ เฮ้ยโหสวยก็คือเป็นแก้วแบบสามารถที่จะเก็บความร้อนใช้ก็เย็นก็ได้ร้อนก็ได้
ครับ จะ ความร้อนเย็นได้ครับเป็นแก้วเก็บแล้วก็ไซส์มันจะพอดีกับที่วางแก้ว
อ่าฮะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเก่งมากครับ
ครับผมยินดีครับ
พาทัวร์ ACDelco Service Center แบบตั้งแต่ด้านหน้าปึ๊บครบทุกขั้นตอนมาจนถึงหลังบ้านเลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ